จะเป็นที่ชมพูทวีปนะครับแม่น้ำนามาทานทีที่หาดทรายนั้นเป็นที่ตาท่านลองนึกดูสิครับคุณท่านยี่สิบบาทแลกห้าร้อย ยี่สิบบาทแลกตู้เย็นเดี๋ยวมาลุ้นกันว่าใครจะได้ก่อนใครจะได้หลังใครจะได้มากนะครับผมมีสิทธิ์เรื่องของการใช้สิทธิ์เรื่องของการใช้ประโยชน์นะครับฉะนั้นเชิญเลยจ้ะรออดใจสว่างนะครับประจักษ์ตารางวัลใหญ่อยู่ข้างหน้านะครับสิบแปดนาฬิกาโดยประมาณนะครับจะเริ่มทำการนะครับฉะนั้นเชิญเลยจ้ะรออดใจรอสักนิดตอนนี้ขอโอกาสเรื่องการทอดพระป่าเพื่อการศึกษาก่อนนะจ๊ะจะเป็นคุณเขาให้เหรียญมานะครับเอาไปใส่กระทงด้วยเขาให้ลอย เจ้าภาพก็แจ้งไว้นะครับเป็นดอกสวยๆเอามาเลย ของพระป่านะครับอันนี้เชิญนะครับไม่เป็นไรเดี๋ยวผมมาให้ วันผู้ครองเป็นผู้สร้างผู้สมนะครับ ถ้าหวังเงินก็ขอให้มีเงินมากองแม้หากปรารถนาสิ่งทองก็ขอให้ทองจงมีมาจะปรารถนา
คิดตอนนี้คุณปวีณาก็นำอาหารมาเลี้ยงนะครับ ร่วมปัจจัยอยู่ด้วย นะครับ เดี๋ยวรับศีลนะแล้วก็ถวายพระ
ไปและได้ได้สมาทานศีลต่อไปนะครับ พุทธบูชา มหาธรรมังนามาสามิ สุปฏิปันโน
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะ
ระนังคัจฉามิ
โตเตียมปีพุทธังสารณะ บุพการีทั้งหลาย เจ้ากรรมนายเวร ครับวันนี้ก็เป็นศาสนกิจ
เมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิชิตังปฏิตังตุมหังธรรมาวา หิวันโน ปธรรมานุภาเวน โสเทปวันตุเต ต่อแถวทำอะไรเนี่ยจะซื้อบัตรโอ้ยนักข่าวถ่ายรูปไปหน่อยเร็ว
ตอนนี้
ต่อแถวซื้อบัตร
แลกเปลี่ยนกันนะครับแล้วก็ แล้วแต่บุญแล้วแต่วาสนาฟ้านี่สีแดงนะเดี๋ยวใครได้ ก็จะให้ท่านทั้งสองเป็นคนมอบ นะฮะขอบคุณ ถือว่าเป็นการกุศลแล้วกันห้าใบหนึ่งร้อยนะห้าใบหนึ่งร้อย หนึ่งเครื่อง ไม่ประสงค์ออกนามแต่ประสงค์ออกเงิน อ้าวตอนนี้สักขีพยาน ผมก็จะ ให้ท่านนั้นมา มอบนะครับ
อืม
รองผู้กำกับการ ป สนามบินสุวรรณภูมิคุณคุณ คุณธนากรกับปลัด ปลัดผู้สูงห้าสิบห้านิ้วหนึ่งเครื่อง ไม่ประสงค์ออกงานแต่ประสงค์ออกเงิน หกจุดสี่ คิวหนึ่งตู้ ขอบคุณคุณกองแก้วบางบัวไม่โทษบางทอง ห้างหุ้นส่วนจำกัดมุมมองดีไซน์ มอบ เครื่องเล่นให้กับเด็กๆตอนนี้ผอ.รักสมกับคุณรุ่งเรืองและคุณป้อม เครื่องซักผ้า ขอบคุณ เจ้าของรางวัลนะครับเดี๋ยวใครได้รางวัลใหญ่แล้ว ผมจะได้ยิน อยากดูอยากเห็น ดูได้ครึ่งชั่วโมงแล้วจับเวลาแล้วตอนนี้กระสอบละยี่สิบบาท
ข้างในข้างในก็กำลังจับมือข้างนอกบอกเมื่อไหร่จะถึงคิว ใจเย็นๆครับใจเย็นๆ
ใจเย็นๆใจเย็นๆ
เออ
ผู้ที่ มาร่วมในการสอยดาวในวันนี้นะฮะ วันนี้นะครับรางวัลที่ท่านเห็นอยู่นี้บางส่วนก็ออกไปแล้วแต่บางส่วนก็ยังไม่ออก นะครับเราแจกจริงนะครับของเราให้จริงนะครับไม่มีว่ารางวัลใหญ่ๆจะต้องอยู่ท้ายๆไม่เลยนะครับ ใครมาก่อนโชคดีดวงดีจับได้ก่อนแล้วเอาไปเลย นะครับทั้งหมดของทั้งหมดนี้นะครับ ไม่ใช่ว่าทางวัดเป็นคนที่ไปซื้อมาหรือไปหามาของทั้งหมดนี้มาจากพี่น้องประชาชนมาจากห้างร้านต่างๆนะครับที่มีจิตศรัทธาในการช่วยเหลือพระอาจารย์นะครับเจ้าวาดของเรานะครับเพราะฉะนั้นในวันนี้รายได้ทั้งหมด เราก็จะมอบให้กับโรงเรียนทั้งหมดสามโรงเรียน
วัดบางพลีใหญ่กลาง
นะครับสามโรงเรียนนะครับรายได้ทั้งหมดที่ท่านที่ท่านได้ช่วยเหลือในวันนี้
อ้าวเงินหนึ่งพันบาทออกแล้
ของ
ว
ของใครครับหนึ่งพันบาท
เอ แอล พี
วันนี้ วันที่ยี่สิบเจ็ด หวยจะออกวันที่หนึ่ง วันนี้เราจะมี ลอตเตอรี่ราคาถูกๆมานำเสนอสองร้อยหกสิบนะครับ อ่าตอนนี้เราเล่นทองก่อนนะครับ อ่าสอยดาวพาโชคนะครับจักรยานพัดลมตู้เย็นเฮ้ยออกแล้วเหรอ
อะไร
เอาได้ทองคำไปแล้ว
สร้อยคอทองคำของคุณบิณฑ์ บรรลือฤทธิ์ สร้อยคอทองคำของคุณบิณฑ์บรรลือฤทธิ์เอาละ
ไปแล้วไปแล้ว อันนี้ไปก่อน
เอาเอาเอานี้ไปก่อนดีกว่าห้าร้อยเอาไปพันหนึ่งเอาละผมให้โชคนะ โชคใครก็โชคมันเนาะ
สร้อยอยู่ไหนสร้อย
ไปอยู่ไหน
ที่แรกใครโชคดีก็รับไปเลย
รับไปเลย
ซื้อร้อยเดียว
ซื้อร้อยเดียวห้าร้อยบา
ลงทุนร้อยเดียวคือต่อห้าร้อย
เอออยากจะเป็นลม
อ้าวได้สร้อยคอเอาลูก
ห้าร้อยบาท
ใส่ไม่ได้ลูก
ไม่ได้
อ่าหนูรับเลยลูกอ่า
ห้าใบหนึ่งร้อยบาทก็จะคอทองคำหนักหนึ่งสลึง
ของบิณฑ์ บรรลือฤทธิ์
มอบเอง บุญวาสนาแข่งนี้ด้วย
ขายลอตเตอรี่ก่อนนะครับอยู่ขวามือก็มีซ้ายมือขวามือห้าร้อยบาทครับชุดห้าใบนะ ต้องขอโทษพี่น้องนะครับพ่อแม่พี่น้องที่มาขายลอตเตอรี่ในวันนี้ขออนุญาตขายถูกนะครับเพราะว่าบางท่านมี
ใบห้าใบ
ห้าใบครับ
ห้าใบหนึ่งร้อย
เดี๋ยวเราจะตั้งไว้ตรงขวามือนะ
อ๋อ
จะได้เห็น
นี่โหดีใจไหมครับ
ใครอยากได้สร้อยคอทองคำ
ขวามือ
มาทุกปี
เลี้ยงไป
อ่า
เปลี่ยนไหมเปลี่ยนไหม
บาททุกใบ
มีของหมด
มีของ
เพราะฉะนั้นฉันไม่คิดว่าหุ้ยร้อยบาทไม่ได้ได้
ครับ รางวัลเล็กก็ไม่ว่ากันรางวัลใหญ่ก็ดีใจด้วย
รางวัลใหญ่นี่ถือว่าเป็นบุญวาสนา
ครับ รางวัลเล็กถือว่าเป็นการทำบุญร่วมกัน
ทำบุญร่วมกัน
ลูกเราหลานเราอาจจะได้ส่วนนี้ก็ได้นะ
ถ้าใครอยากจะซื้อลอตเตอรี่ชุดห้าใบห้าร้อยบาทด้านขวามือผมเลย
วันนี้
นะครับวันนี้วันเดียวนะครับ
อ่ะ วันนี้วันเดียว
พรุ่งนี้ขายหกร้อยวันนี้ขายวันเดียวห้าร้อยบาทอยู่ด้านขวามือ
อ่า ใช่ นี่
มีจำนวนจำกัดสองร้อยชุดนะครับมีจำนวนจำกัด
ครับ ชุดละห้าร้อย
ห้าร้อยบาท ถูกข้างนอกหกร้อยห้าสิบหกร้อยบาท
เท่ากับ เท่ากับใบละหนึ่งร้อยเท่านั้นเอง
ใบละหนึ่งร้อยบาทเองนะครับ
อ่านี่แหละกลุ่มแม่บ้านอยู่ตรงนี้ครับตรงนี้
เลขเหมือนกันหมดนะครับชุดห้าใบ
อ่า อ่า
ครับตอนนี้นะฮะก็ใครที่ซื้อแล้วจับแล้วก็ค่อยๆทยอยออกไปนะครับ
ครับ
ประธานดร รัตนาสมบูรณ์ท่านเป็นประธานมูลนิธิร่วมกตัญญูครับ
มีแล้วไม่ต้องเอาไปหรอก
โอ้ เอา แจกจริงได้จริง
ครับ
อ่า
น้อง น้องซื้อมาเท่าไหร่
ซื้อกี่เบอร์
เขารู้เลย
ลุงซื้อกี่เบอร์ ห้าร้อย
โอ้ ซื้อห้าร้อยบาท ได้สร้อยคอทองคำ ได้พัดลมโอ้ ขาดทุนมาเลย
ปลาหยิบแน่เลยปลาหยิบเลยอ่ะ
มาได้มาร่วมบุญ
โอ้วันนี้มีความสุขมากถือว่าเราได้ช่วยเหลือวัดเต็มที่แล้วแล้ววัดก็ให้โอกาสเราได้ขายกระทง
กุศล
ถือว่าโอเคเนี่ยคือลอยกระทงในรอบสามปีที่ผมได้ลอยกระทง
เมื่อเมื่อเมื่อกี้แอบอธิษฐานอะไรเป็นพิเศษไหมครับ
คนเจ็บกระทง ก็ขอให้ตัวเองสุขภาพแข็งแรง ถ้าตัวเองสุขภาพแข็งแรงเนี่ยท่านมีแรงช่วยเหลือพี่น้องประชาชนต่อไป แต่ถ้าตัวเองไม่ไหวแล้วจริงๆทุกอย่างมันจบขอแค่นั้นเองสุขภาพแข็งแรง
ขอบคุณครับผม
เรื่องรวยไม่ต้องพูดเลย
ครับ
รวยอยู่แล้ว
<laughs> สาธุ
ทองก็ทอดเป็นที่เรียบร้อยแล้ว นะครับแล้วก็วัดก็ยังมีการกุศลนะครับพี่น้องประชาชนเกิดความศรัทธานะครับเอานำสิ่งของ เยอะแยะไปหมดเลยไม่ว่าจะเป็นทองคำตู้เย็นทีวีนะครับรถมอเตอร์ไซค์ ไฟฟ้าเอามาเป็นรางวัลให้กับพี่น้องประชาชนที่มาเที่ยวงานจับฉลากนะครับเพื่อ รายได้นะครับทั้งหมดเลยนะครับให้กับโรงเรียนวัดบางพลีใหญ่กลาง ส่วนที่โรงเรียนต่างๆนะครับเช่นโรงเรียนบางพลีราชบำรุงโรงเรียนเตรียมปริญญานุสรณ์นั้น ก็นำกระทงมา ถวายวัดวัดรับแล้วก็ให้โรงเรียนช่วย จำหน่ายกระทงด้วยแล้วก็รายได้ก็จะให้มอบกับ โรงเรียนทั้งหมดเลยนะครับแล้วเราก็จะเพิ่มให้อีกนะครับตามที่ ถ้าเกิดยอดขาย ไม่เข้าเป้า วัดก็จะเพิ่มให้เพราะว่าวัด จัดงานห่มผ้ามหาเจดีย์และจัดงานเป็นครั้งแรกด้วยวัดก็อยากทำบุญด้วยเพื่อการศึกษา